ไข่ละโงกครับ โงกขาวเลยเนาะ
เออ
ไปเที่ยวเลยครับพี่
ไข่ใหญ่ๆ
โอ้ไปตะปุ่นก็มีไข่บนใหญ่เลยพี่น้อง
ปาด
โงกขาวแท้ๆเลยนี่
คุยเม
ไข่ใหญ่รีบ
โอ้โห <laughs>
ไข่หน่อยไปนี่ตัวน้อย
มาแล้วพี่น้องค่ะ มาแล้ว ไปแน่เนาะ เอ้ยสำเนียงงาม
สวัสดีนะครับผม เจอกันอีกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกปล่อยๆครับมื้อนี้ เข้าป่า เข้าป่าหน้าบ้านครับย่างพัฒนาบ้านรถขี่เข้ามาบ่ได้ครับถ้ามันลื่นครับ ถนนมันลื่นมันเป็นดินเหนียวครับก็เลยย่างเข้ามา ย่างก็ดีกันเลยพี่น้องจะได้หาเห็ดไปเรื่อยๆครับ พี่น้องเขามาชมคลิปก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามช่องนะด้วยครับตามสามารถทาง Facebook เพจ คักนออีสานครับช่อง YouTube กับครัวอีสานบ้านทุ่งด้วยครับผม ชอบกินกันย่าง น้ำหนาครับใส่เสื้อเขียว
สวัสดีค่ะ
สีเดียวกันกับธรรมชาติเลยพี่น้อง
พี่น้อง <laughs>
ปกติต้องนั่งไหวนะครับมื้อนี้ยืนไหว
เขาปลา ปลาที่เก่า
<laughs> เดี๋ยวก็เข้าป่าน้ำกันเรื่อยๆครับมื้อนี้เบิ่งสิมานบ่ ลุยป่าน้ำกันเรื่อยๆครับเอากินอาหาร
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
ปลาตะโกกับน้ำเต้าหู้
มาขายนำทางพอดี
มาขายนำทางก็เลยเส้นเอาบ่ได้ซื้อซ้ำ <laughs> บ่ได้เงินมาเด้
บ่ได้เอาเงินมา
บ่ได้จะพกเงินเข้าป่าแล้วเนาะ <laughs> แต่ก็ เบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับเบิ่งยาวๆเลยครับมื้อนี้สิหมานบ่ โอ้โหขาวพี่น้องโอ้ยเหลืองเลย ขาวเหลืองขาวขาว เจอไข่ละงกซ้องไข่
เที่ยวแถวหลังเลยจ้ะ
ตัวน้อยแท้ สองไข่พี่น้อง เห็ดละโงกปีนี้ออกคักออกแน่อีหลีเด้อครับ ออกสามรอบสี่รอบละ ออกตั้งแต่ฝนตกใหม่ๆตั้งแต่เดือนเมษายนครับจนเท่าเดี๋ยวนี้เลย
ดอกงามค่ะ
ออกเป็นหมู่เลยเนาะ ไข่น้อย เห็ดหาดนะครับ ครับ
เห็ดก็ห่างเลยเด้อพี่น้องบ้าน
ฮะ
เห็ดมันออกห่างเลย
ฝนมันตกคักโพด บ่มีแดดเนาะ
ดินมันชุ่ม
อืม เฮ็ดที่ไทย
ค่ะ อื้อ
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
ขี้เถ้าแม่มัน แน่นดี
ขาตันดิ
เอาบ่นี่หมุน
มันกำลังขึ้น
เอาไว้พี่เท่าพี่ น้ำ
แรงงามเลย
อืม มันแรงพอดี อันนี้อิหยัง นี่ไง
แดง
แสง เป็นคู ขาใหญ่ดีเนาะ
ตัน เออ
เห็ดเท่ากับแกงแซ่บคือเห็ดระโงกเด้อครับ
ขาเขาแน่นดีพี่น้อง
ขาแน่น ขี้เถ้า เห็ดแดงพี่น้อง เก็บว่างไว้ก่อนนะครับ อื้ออยู่ในพี่น้อง ต้มออกหลอกเลยบัดทีนี้ เนี่ย เห็ดแดง
แดงไม่ทางใดจูม
เห็ดแดงเกิดน้ำโพน จกมันจะชิต้ม
เหมือกคือมือเลยพี่น้อง แดงนี่เห็ดแดงนา ดอกนาแดง
ไข่ เอาแกงแลนน้ำดีดี เยอะนี่สำนีกำลังงาม
สำนีของ วันนี้ ออกเดือนตุลาพี่น้อง
ถ้าเป็นสมัย
มีฝนก็มีเห็ดเนาะ
ยี่สิบปีที่แล้วหนาวแล้วนี่
จุ่มเห็ดเขาไข่พี่น้อง
บ่ได้เบิ่งอยู่โพ้นข้างซี่บ่ ฮะ
บ่
โพ้นใหญ่ไง
ไม่ย่างไปไหนกัน ดินเหนียว
เฮ็ดดีเลยเฮ็ดไข่เกิดดี ไข่ ซี่ขึ้นบ่มื้อนี้
อยู่เหรอ
แต่ห้อยเขาปาด ขาไว้ตัวนี่
ใส่
ซี่อยู่แล้วว่าบ่ไหลแล้วไหลอยู่ อันนั้นก็มีบ่ละไข่ละไข่
<laughs> มันเป็นหมู่เลยเนาะ มันสิสุดเหรอวะ สุดอีหลีเหรอวะบัด มันบ่มีบ้าน
กำลังบาน อืมน้อยๆพี่น้อง ซ้ำไข่ขี้เกียจเลย คนรุ่นเก่ารู้จักอยู่ดอกเนาะไข่ขี้เกียจ เวลา เอาบักงิ้วไปแกลก ไข่น้อยๆสีแดงสีเหลืองสีส้ม กำไว้ก็ติดมือเต็ม
น่าเลย
จูบนี่แหมงามเนาะ กำลังดันขึ้น
หาดอกบานบ่มีเลยมื้อนี้
บานหายากอยู่
เริ่มสิเบิดเห็ดแล้ว
เขามาไต่ไปเบิดแล้วนี่มันเห็ดไก่สิเบิดเขาออกโดนเลยเด้เนาะ
ดูแล้ว
ออกคักออกเนี่ยพุ่นเว้ย
แล้ว
นี่เอาบ่นี่ เอารถเพียงนี่ ฮะ
เอาไว้ซะ
เอาไว้เหรอ
จูมเห็ดไข่พี่น้อง มื้อนี้มาแต่จูมเลยมื้อนี้ดอกบานบ่มีเลยเนาะบ่หลงเหลือเลย
อืม
เอามาไต่เบิดก่อนน่ะ
ดอกบาน มาไต่ไปเบิดแล้ว
จูม
ถ้าพ่นกลางทางเนาะบ่ลงเรือแล้ว บนละดอกเด้อพี่น้อง บนละดอกบนละไข่ครับ สงสัยสีสุดท้ายแล้วบ่เห็ดเนาะ
สุดแล้ว
ที่เขาหน้าหนาวเหรอ อืมสำนีแค่นี้เนาะ
ตามเด่น
อืม
อืม
นี่ก็มี
จังสิค่อยแน่เนาะ อืมได้สำเนียงงาม
เกือบเน่าเด้อ
จักสิบดอกก็บ่เนาะ <laughs> หมู่หนึ่งจักสิบดอกเนาะ เขามาจิ้มเอาไข่กันไปเบิดมันบ่เป็นหมู่ใหญ่
อืมว่าแต่บ่มีก็มีแล้วเว้ย
กลางแป้นเลยบาด
ไข่เอาเลือด ไม่มีไข่หนึ่ง
ไข่น้อยแฮง
หน่อยไม้ก็เอาไว้ ไว้ผู้อื่นเข้ามาเก็บเนี่ย เขาที่ว่ากินเขากินมาบ่เบิดที่ว่าเด้เนาะที่ที่เฮาเอาไว้นะ
อันนี้
ไข่ละโงกพี่น้อง โงกเหลืองครับ ไข่เดียวโคโลเลย ออกมาโพ่น มีแต่ปลาต้นขยอมด้วย ถ้ามีเห็ดละโงกเนาะ
ไป อุ้ยไข่ใหญ่แท้
อืมมีไข่เดียวนี่
บ่มีหมู่
เห็ดลังเล ลังเลเห็ดนาเล
พี่น้อง
มันก็บ่มีหมู่มีพวกคือกันเลยก็ได้
ดอกเดียวโคโล งามคัก
เห็ดหมู่นี้บ่แม่นเห็ดสังคม เกิดดอกเดียว เห็ดสังคมสิเกิดหลายๆดอก
อืม หวะ
กระบงกือกำลังสิมากิน
กือน้อย
เขากำลังสิกินเขาก็มาแย่งเขาเนาะ ย่างมาวันหนึ่งก็บ่เห็น
บ่ได้แนมนะ
บ่ได้แนมแนมแต่ข้างนอก ที่ฝนหลายก็เกือบเน่าเนาะเห็ดก็ได้ ละโงกน้อย
แม่งขอเก็บอยู่บ่ เนี่ยมีแต่ห้อยเขาเก็บ
เก็บแล้ว เก็บบ่เบิดมันเก็บบ่เบิดแล้วมันน้อยเขาบ่เอา
เก็บมื้อวานบ่เก็บมื้อเช้า
ว่าน แต่มื้อเช้ามันบ่ยังดอก หมดละดอกเด้อพี่น้อง อุ้ยสีไข่เนียน
โอ้หมานแล้วพี่น้อง
ไข่น้อยก็อยู่ตัวน้อยๆ
<laughs> หมานแล้วพี่น้องค่ะ มาแล้ว
โอ้มองละดอกสองดอกก็ได้หลายเองดอก
อืมไข่
ไข่น้อยไว้เลย
ถูกฝน
โอ้ยเอาได้บ่
ได้อยู่
ได้บ่เน่าแล้วเน่าแล้วเดี๋ยวเถอะ
เป็นเชื้อไปเนาะ
เชือกไป ลงแดงอุ้ยไข่บักใหญ่เลยพี่น้อง
ปาด
งูขาวแท้ๆเลยนี่
อุ้ยแม่ โอ
ใหญ่วีด้ ซ้ำไข่เป็ดแล้วนี่
อืม มึงว่า
อย่างใหญ่เลยครับมึงใส่มือเบิ่งใส่มือเลย
ใหญ่แฮงแท้ งูขาวเด้นี่งูขาว
ขาว
เฮ็ด
ไข่นี้ไข่นี้
โอ้
เขาเอาไว้ก็ได้เด็กไข่นี้เนาะ
เอาไว้ก็เหลือแต่ห้อยแล้วแป้นปาน
ไข่มันใหญ่ แต่สันนี้ก็เอาได้แล้ว
นี่น้อยกว่านี้ก็ยัง
นี่ก็ขาวแล้วนี่ หาไปหามากอะ
หมานล่ะพี่น้อง
หมานอยู่เด้อครับ น้อย อืมจุดเห็ดไข่
อืมดันดินขึ้น
เห็ดไข่ก็สิใหญ่มาจากใต้ดินเลยเด้อครับ อืม เขาปลูกไว้บ่
เฮ้ย พี่น้อง
เขามาเขามาเขาสิปล่อยเฮาเด้อบัดนี้
โอ้โหตั้งเฉลือดอกสีสูง
ปกไว้ ปกไว้อย่างดีหายจ่อยเลย โอ้สีสมงามครับ
มันท่านมีคนงามมาก อืมงามจริง
สีงามเนาะสีส้ม นี่เด้อพี่น้องละโงกสีส้มครับ ส้มมีเหลืองเนาะ
สมก็สิดอกใหญ่
บางคนก็จะเลือกสีแดง
แต่แดงก็มี
อื้อครับผม เอ้ยดอกเดียวโคโล
พวกนี้เลยพวก อิหยัง เฮ้ย
โอ้เห็ดทานไง
อันใหญ่ๆนี่ เอา
ทานเลือด ใคร
พี่น้อง
แค่นี้มีแต่ละโงกสีส้มเลยเนาะ
งูส้มและงูเหลืองนี่รวมกัน
โซนนี้นะ บอนบ่เคยออกกระบอกเด้อครับเห็ดละโงก
มันแต่สิบ่หมานล่ะพี่น้อง
อืม วันใดเขาเคยออกเขาก็ออก อยู่เรื่อยแหล้วครับตอนมีฝนมีฟ้ามีฝนลงมา
หมานคือเก่าแหละมื้อ หมานเห็ดละโงกเนาะ
มาแล้วมาเห็ดละโงก
มื้อนี้คือ
เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ
คน คนเงียบๆเนาะมื้อนี้เนาะ
เขา อากาศเป็นตะนอนวะเขาก็นอนอยู่เนาะ เบิ่งโพ่นนี่วะมีเห็ดไข่บ่ โพ่นจะเปลี่ยนเห็ดไข่ออกดี
โอ้ยเขาเคลียร์
อ่าฮัด เบิ่งจีเห็ดไข่ไหมอู้ เบิ่งพี่น้องเหยียบเห็ดเด้อน่ะ
โอ้นี่
เบิ่งจีเห็ดไข่หน่อยๆหลายคักเด้อนี่ไหม
พี่น้อง
พี่อู้
ว้า
งาม
ใหญ่เบิ่นี้สิบ่
นี่นี่กระตาหนึ่งนะ
ได้หาบมา ยังเหลือจุ่มใหญ่อยู่ข้างหลัง ปวกเจาะค่ะ โอ้ พี่น้อง
จีนหน่อยร้ายครับลายนี่ ดอกน้องมีคนหาไปเนาะ ถ้ามีคนหานี่มีเห็ดเลยนะ นี่ดีนี่เอาไว้เนาะ
เอาไว้ หน่อยแห้งเอาไว้
น้อยแห้งปวด
มันมีเห็ดปวก
ดอกสองดอก
ปวกงามงาม
จุดเม็ดไข่ คือหล่ม
ให้มันน้ำพูนบ่ล่มเนาะ
เป็นดวงนี้
มันบ่ได้ลง
ไหน ได้ซ้ำมัน หาไปมาคือได้หลาย
มาแล้วมาแล้ว
เท่า เห็ดผึ้งดอกงาม
ไข่อืมดอกงาม
มันมีดอกเดียวเห็ดผึ้งนี่
แซ่บค่ะ
ยามออกออกหลายแห้งเนาะยามที่เขาเก็บช่วงก่อนๆไหม
เป็นหมู่
เป็นหมู่มันจะดอกงาม อืม ดอกหนึ่งเนี่ยเป็นนี่
ไข่ อืมดอกงาม
เพิ่งนี้ดอกแข็งดีเนาะ
น้อง วันนั้น
เออ
โอ้
ตาโซ่นะ เออ
เฮ็ดก่อ
โอ้ยเฮ็ดไอ้นั่นนะเฮ็ดหยัง
เฮ็ดก่อน
เฮ็ดไอ้ดอก
เอ้า
พี่ ใครหน่อยๆเหยียบเหยียบนี่
อืม บ่เอาดอก
เป็นสาย
โอ้ยเนาะ
เก็บเอาเลย
มื้ออื่นก็อันนี้แหละนี่
นี่แหละ
เปิดผ้าอ้อม นี่ล่ะ
เหลือง จะถือว่ากวางสีเหลืองเป็นสายเป็นสายเลยเป็นมุม
ไข่น้อยๆ แม่นบ่เหล้ามันสิบก
ทางนี้บ่ว่าหันออกมันก็เลยออกเรามันออกไปแล้ว หมู่นี่หลายเติบเลยเนาะ
หมู่ใหญ่เดะ คัน จูมขึ้นนี่ หลายดอก
เฮ็ดผึ่งเขาคือบ่เอา
เน่าเด้
โอ้น้ำซี่ขึ้นหลายกว่าเก่าเลยพี่น้อง มารอเบิ่งเห็ดบ่องเก่าเขาสิเหลือพอดอกบ่ ป๊าดน้ำซี่ขึ้นเยอะเลย มีบ่
บ่พูดไม่น้อย
ห้อยผู้ใดหยังห้อยคน ห้อยผู้ใดหยัง <laughs> โอ้
ว่าเจ้าของหรือไง
แม่นบ่ โอ้น้ำซี่คือหลายมีห้อยเขาย่างมาใหม่ๆเอง ว่าจะบ่มีคนหูเขาก็หูอยู่ตรง โอ้น้ำซี่ขึ้นบักหลายเลยพี่น้องมาที่นี่หลายกว่าเก่า นี่ไข่เหนียว ได้อยู่ นี่บักอย่าง
อยู่ทางล่าง
ไปกองกันอยู่หั่น
โอ้
ตัดแล้ว
เอาบ่ได้ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดเขาไข่
มันยามใดได้ยามนั้นดีบ่นี่ แต่ละดอกสองดอก
เคยออก อุ้ยเห็ดไข่พี่น้อง
เขียว ดอกนึงเกือบเน่าแล้ว
นี่ล่ะ
เอาได้บ่ดอกครับ เอาบ่ได้บ่ต้องเอาเด้อ ได้บ่เอาไว้ไป
ได้อยู่มันแข็งอยู่
ติ จุ่มหน่อย
มีบ่ข้างล่าง
ออกดีแต่โพดหน่อยๆเนาะ ออกอยู่โพดเดียว
พี่น้อง
หกเหลือง
ไข่เดียวออดหลอด
ผึ่งครับผึ่ง ดี ครับ จูม
ขาคุณ
คือเห็ดไข่เนาะ
มันอันนี้เดี๋ยว
ดอกได้บ่ที่ไปพี่พี่
ปวกเจาะ
หลังวัดคือเห็ดไข่ขนาด
เขียว
จูม ทาน พี่น้องไข่ละโงกครับ โงกขาวเลยเนาะมันไปเที่ยวเลยครับพี่
เออมัน ไข่ใหญ่
โอ้ไปตะปูนก็มี
ละโงกเหลือง
สอดถึงจักหน่อยเนาะเรื่องบ่
อุ้ยขาว
ขาว ปลานี่ละโงกขาวส่วนหลาย
อืมคัน คันบ่มาเห็นนี่
เห็นก็เสียโจรเลย
สวดจึงคุมขึ้นงามขนาดเลยเด้
สิได้ส่วนเนาะ มีไข่หนึ่ง ไข่หน่อย นี่
ไข่เอาไว้ซะ
เอาไว้บ่ เอาไว้เขาเสียดายเนาะ เอาไว้เขาว่าเก็บบ่เบิดเนาะ จงไว้ไข่หนึ่งน้อยๆด้วยครับ มาให้หมู่เพิ่นมาเก็บ นี่ก็เข้าบ้านแล้วเด้อพี่น้อง เป็นโซกเปียกๆเนี่ยมีฝนลิ้น <laughs> วันนี้เฮ็ดกับมานอยู่ดอกครับ
เมือกเนาะพี่น้อง เปียกซุมือเลย
ได้เฮ็ดนานาชนิดเฮ็ดละโงกก็ได้แน่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้มาเห็ดละโงกหลายอยู่
เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่ครับผม
เห็ดรวมค่ะ
เฮ็ดรวมครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ